เขาบอกหมอดูทำนายแม่นจริงไหมคะแม่นหอกอะไรล่ะ ถ้าแม่นจริงมึงก็พยากรณ์ก่อนล่วงหน้าสิอย่างนี้เขาไม่เรียกว่าแม่นแต่เขาเรียกว่าสุ่มมันมีแต่พวกมึงเท่านั้นแหละที่ปัญญาอ่อนบอกว่าแม่น ทำนายแค่ว่าแผ่นดินไหวนี่นะ กูก็ทำนายได้ว่าแผ่นดินไหวถ้าทำนายถูกทำไมไม่ทายทำนายถูกตึกอะ ตึกที่ถล่มทำไมไม่ทำนายอะเก่งมากนะไม่ใช่เหรอบอกเวลาสิมึงแม่นมากนักอะ ถูกจริงถูกหลอกไอ้พวกมึงเนี่ยโดนหลอก โง่พม่ามันแผ่นดินไหวทุกปี มึงเนี่ยมันปัญญาอ่อนเพ้อเจ้อ มึงอย่ามาพูดแม่นแม่นแม่นต่อหน้ากูจะกระโถนตีปากให้สันขวานพวกเพ้อเจ้อปัญญาอ่อนค่านิยมสังคมเราเนี่ยมันปัญญาอ่อน ภัยพิบัติเกิดขึ้นมึงโพสอะไรกันหมอดูแม่นมาก แทนที่มึงจะให้กำลังใจกู้ภัยที่กำลังจะไปกู้ตึกสังคมโคตรป่วยเลยคนทำประโยชน์เต็มไปหมดกูงงมหัศจรรย์ที่สุดไปนั่งชื่นชมหมอดูกูฟังแล้วกูแบบหืม อาจารย์รถทัวร์กำลังมามาสิเฮ้อเรื่องหมอดูนี่มาเลย มา มานี่มานี่แหกโค้งนะกูบอกให้มากันเยอะๆนะ อีเรื่องพวกนี้กูไม่เคยเกิดทัวร์ทัวร์เลยทัวร์นี่ต้องกลัวกูกูจะบอกกูกูด่าเข้ากระดกหมด กูด่ากลับบ้านไม่ถูกนะกูบอกให้ทัวร์มาลงคือเมื่อไหร่มึงชิบหายเมื่อนั้นนะกูจะบอกให้กูไม่เคยกลัวกับของพวกนี้นะ
จากกรณีเหตุการณ์ระทึกแผ่นดินไหว แปดจุดสอง ริกเตอร์ที่ประเทศเมียนมาค่ะ ที่ส่งผลกระทบมาถึงประเทศไทยใจกลางกรุงเทพทำให้ตึกถล่มนะคะ จนมีผู้เสียชีวิตมากมาย ในขณะที่เหตุการณ์กำลังชุลมุนวุ่นวายหลายหน่วยงานค่ะ และหลายภาคส่วนได้เร่งปฏิบัติหน้าที่เพื่อช่วยเหลือนะคะผู้ประสบภัย และหลายเรื่องราวค่ะถูกหยิบยกออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันเป็นจำนวนมาก ทั้งเรื่องของการ take action จากทางภาครัฐค่ะ รวมไปถึงมีการย้อนคำทำนายนะคะ จากเหล่าหมอดูชื่อดังต่างๆ ที่เคยพูดเอาไว้ ว่าจะมีการเกิดแผ่นดินไหวมีหมอดูหลายคนที่ถูกพูดถึงค่ะ หนึ่งในนั้นเลยก็คือหมอปลายพรายกระซิบที่เคยพูดไว้นะคะในช่อง YouTube ของคุณก๊อฟเบญจพลค่ะ ใน อี พี ที่เจ็ดนะคะ ท่านยมเตือนแผ่นดินไหวผ่านหมอปลายระวังปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เผาจริง คุยเล่นเน้นจริง ซึ่งเป็นเทปเมื่อ สาม เดือนก่อนค่ะท่านผู้ชมคะ โดยบางช่วงบางตอนของรายการหมอปลายได้เผยว่าครึ่งปีแรกเนี่ยจะเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่ประเทศเมียนมา เพราะฉะนั้นจังหวัดที่ใกล้เมียนมาก็เตรียมตัวเอาไว้ กรุงเทพจะรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือน เห็นมาตั้งแต่ สองสาม เดือนที่ผ่านมาแล้ว ที่พูดเนี่ยอยากจะให้มีการเฝ้าระวังป้องกันกันอย่างดีที่สุด อยากจะให้เก็บเงินขึ้นที่สูง เก็บเงินเข้าเอาไว้ในธนาคาร ไม่อยากจะให้มันถูกน้ำพัดไป ไม่อยากจะให้มันพัง อย่างน้อยๆ เราก็มีเงินเก็บไว้ในธนาคารยังโอเคกว่า เหตุการณ์นี้จะเกิดช่วงกลางปีประมาณเดือนสามหรือเดือนที่สี่ของปี
กับอีกเรื่องนึงที่อยู่ประมาณช่วงครึ่งปีแรกเหมือนกันก็คือเรื่องของแผ่นดินไหว รายการพี่ก็พูดเลยแล้วกันเนาะ <laughs> พม่า เพราะฉะนั้นจังหวัดที่ใกล้พม่าเตรียมตัวกรุงเทพรู้สึกถึงการสั่นสะเทือน
คุณระบุเลยเหรอ
เพราะว่าท่านก็ให้เห็นมานานแล้วแหละเพียงแต่ว่าเราไม่กล้าพูดตรงอื่น <laughs>
แล้วเดี๋ยวพอรายการผมออกไปแล้วมันไม่ใช่ขึ้นมา
พี่ก็ปี๊ด <laughs> ไม่หรอกเราก็ยอมรับอยู่แล้วเพราะว่ามันเห็นคือขอบนี้จริงๆอืมคือหนูเห็นหนูเห็นอันเนี้ยมาตั้งแต่สองสามเดือนที่ผ่านมาแล้วคือแบบ
จริงเหรอ
มันพูดอย่างนั้นนะขอบนี้ขอบนี้แล้วมันขอบไหนวะ
แต่ทั้งหมดที่คุณพูดก็คือคุณหวังดีนะอยากจะให้มีการเฝ้าระวังป้องกันเตรียมตัว
ใช่ ค่ะ ป้องกันดีที่สุดค่ะ
จากหนักจะได้กลายเป็นเบานะ
ใช่ค่ะ
อยากให้มองเจตนานี้นะ
ถูกต้องอยากให้เก็บเก็บเงินเข้าที่สูง เก็บเงินเข้าธนาคาร ไม่อยากให้มันถูกน้ำพัดไปไม่อยากให้อาคารมันพังแล้วก็ทับบ้านทับอะไรอย่างเงี้ยของมีค่าอย่างน้อยๆเรามีเงินเก็บไว้ในธนาคารก็ยังโอเคกว่า
พอจะระบุเดือนได้ไหมครับ
ก็ช่วงประมาณ กลางของกลางปีอะ ชัดแล้ว
กลางของกลางปี
จ้ะ
เดือนที่สามเดือนที่สี่
ประมาณนั้น
ประมาณนะ
ค่ะ
อาจจะมีคลาดเคลื่อนบ้าง
ใช่ขอให้ไม่เกิด
อ่ะขอให้ไม่เกิด
จ้ะ
และหลังจากเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวนะคะ แล้วก็เหตุการณ์ที่คนออกมาแชร์คลิปคำทำนายต่างๆค่ะ ทางด้านของอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมนะคะ ก็ได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันว่าคนไทยนั้นมีค่านิยมที่ปัญญาอ่อนค่ะ เพ้อเจ้อไร้สาระ โดยช่วงหนึ่งของไลฟ์ค่ะ มีคนคอมเมนต์พูดถึงเรื่องหมอดูหลายๆคนนะคะ ที่ตอนนี้ค่ะ ถูกขุดคลิปนะคะ กลับมาเป็นกระแสย้อนคำทำนายกันมากมายว่าแม่นมากๆ เรื่องปมแผ่นดินไหวนะคะ งานนี้ทำเอาอาจารย์เบียร์ค่ะ อ่านคอมเมนต์แล้วกล่าวว่าอ้อหรออยากจะรู้ว่าแม่นแล้วมีประโยชน์อะไร เห็นมาเกาะกระแสทุกที ถ้าทำนายแม่นจริงทำไมไม่บอกได้เลยเหรอว่าตรงไหนมีประโยชน์อะไรช่วยอะไรใครได้ไหม สุดท้ายตึกถล่มไหมมาฉวยวิกฤตให้เป็นโอกาส ถ้าเกิดว่าทำนายแม่นทำไมไม่หาวิธีป้องกันภัย อย่าให้มันเกิดขึ้นสิ พยากรณ์แล้วมันมีข้อดีตรงไหนไปหาข้อดีมาสิ แม่นแล้วยังไงพูดกว้างๆไม่ได้ลงรายละเอียดอะไรเลย แผ่นดินไหวพยากรณ์ทุกปีมันไหวเป็นปกติ แต่มันเพิ่งจะมาเป็นปีนี้ไง ทางนี้ทางด้านของอาจารย์เบียร์ยังได้กล่าวอีกนะคะว่าน่าเห็นใจผู้ป่วยที่อยู่ในโรงพยาบาล รวมถึงบุคลากรทางการแพทย์แค่ทำงานก็เหนื่อยกันพออยู่แล้ว เห็นแล้วน่าเวทนา ส่วนคนที่บอกว่าหมอดูทำนายแม่นมากอาจารย์เบียร์กล่าวว่าเพ้อเจ้อจ้ะฉวยโอกาสหาชื่อหาแสงทำไมถึงไม่ชี้พิกัดไปเลยว่าตรงไหนจะพัง เขาจะได้ยุติการสร้างคนจะได้ไม่ตาย บอกเวลาสิทำแม่นมากนัก วันนั้นเนี่ยคนจะได้ยุติการทำงานทำไมถึงไม่ทำล่ะ อย่ามาพูดว่าแม่นต่อหน้านะเพ้อเจ้อจะเอากระโถนตีปากสันขวานไร้สาระไม่ได้เป็นประโยชน์อะไรเลย มีแต่จะแสวงหาแสงหาชื่อเสียง ไม่เป็นประโยชน์เอาช่วงเวลาของคนที่กำลังโศกเศร้าเสียใจร้องไห้มาหาผลประโยชน์เข้าตัวฉวยโอกาสคนไทยโคตรไร้สาระเลยโคตรเพ้อเจ้อถ้าเก่งกาจขนาดนั้นป่านนี้ประเทศเจริญไปถึงไหนต่อไหนแล้ว มาพยากรณ์ข้ามปีแบบนี้มันจะเกิดประโยชน์อะไร